ตอน นักวิชาการปราบนางเสือสมิง เสือสมิงเป็นผีตามความเชื่อของชาวไทยและชาวกะเหรี่ยง ที่เกี่ยวข้องกับป่าและภูตผีวิญญาณสิ่งชั่วร้าย มีความเชื่ออยู่ว่าเสือสมิงถือว่าเป็นเสือชนิดหนึ่ง ที่มีคำสาปอาถรรพ์สถิตอยู่ในตัว สามารถแปลงกายเป็นเสือได้เพื่อหลอกผู้ที่พบเห็น โดยส่วนใหญ่เสือสมิงจะแปลงกายตนเพื่อหลอกเหยื่อให้ตายใจ ให้หลงกล จากนั้นจึงถือโอกาสตอนเผลอฆ่าเสีย มีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นกับนักวิชาการท่านหนึ่ง ที่ได้เข้าไปทำงานวิจัยในบริเวณหุบเขานางรอง นาที เดินมาตามถนนลูกรัง ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าเขา มีไม้น้อยไม้ใหญ่ ขึ้นอย่างอุดมสมบูรณ์เขียวขจีไปทั่ว ดูสดชื่นมีชีวิตชีวา เสียงสำเนียงของธรรมชาติปรากฏให้เห็นตลอดทาง ทั้งเสียงไก่ป่าเสียงนกนานาชนิดเจือแจ้วขับขานบนยอดไม้สูง ที่หมู่บ้านริมหุบเขานางรองที่ได้เกิดเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่หมู่บ้าน ได้มีเสือกินคนออกอาละวาด ก่อให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่ว จนชาวบ้านทนไม่ไหว จึงไปประชุมกัน เพื่อหาทางในการแก้ไขปัญหา แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ และในบ่ายวันหนึ่ง ได้มีชายผู้หนึ่ง ได้เข้ามาในหมู่บ้าน เมื่อได้เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว เขาได้ไปหาผู้ใหญ่บ้าน เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้พบชายผู้นี้ ผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าชายผู้นี้ มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หน้าตาดูค่อนข้างดี แต่ว่าค่อนข้างคล้ำ เพราะว่าอาจทำงานกลางแจ้งมาก และดูเขาเป็นคนมีการศึกษา ผู้ใหญ่บ้านจึงได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่บ้านสอบถามจึงได้ความว่า เป็นนักวิชาการมาจากกรุงเทพ จะเข้าไปในหุบเขาเพื่อทำการสำรวจพันธุ์พืช แต่ที่ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกแปลกใจเพราะว่า เขามาคนเดียวไม่มีใครติดตามมาเลย จะเข้าไปคนเดียวจริงๆแล้วคุณ ผู้ใหญ่บ้านมองด้วยความเป็นห่วง เสือมันกำลังอาละวาดอยู่นะ เขาว่ากันว่ามันเป็นเสือสมิง ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมดูแลตัวเองได้ เวลาล่วงเย็นย่ำ ความมืดคืบคลานเข้ามาปกคลุมทั่วหมู่บ้าน ทำให้รอบๆตัวดูพร่ามัวเข้าไปทุกที หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน เริ่มดูเงียบจนผิดปกติ ไม่เหมือนตอนที่เดินเข้ามาในหมู่บ้าน เวลานี้ชาวบ้านต่างแยกย้ายเข้าบ้าน ปิดประตูเงียบ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม ใบไม้หยุดนิ่งไม่ไหวติง แล้วนาทีก็เข้าไปในป่าเพียงลำพัง ในป่ายามค่ำคืนนั้นช่างเงียบเชียบ และเต็มไปด้วยความมืดในทุกด้าน กระแสลมหนาวเย็นเยือกพัดพายมาในความมืด ม่านหมอกที่หนา ปกคลุมทั่วบริเวณ เริ่มรวมตัวกัน กลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ เกาะตามกิ่งก้านใบไม้ แล้วไหลรวมค่อยๆหยาดหยดลงมาบนพื้นดิน ชายหนุ่มได้ก่อกองไฟเล็กๆอยู่กลางป่า ขณะที่กำลังคิดถึงเรื่องเสือที่ผู้ใหญ่บ้านเคยพูด ที่บอกว่าเสือที่อาละวาดนั้นเป็นเสือสมิง ก็มีเสียงบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ๆ นาทีได้หันไปมองอย่างระวังตัว และสิ่งที่เขาเห็นก็คือ หญิงสาวที่ค่อนข้างสวย หน้ารูปไข่ ตาโต แต่รับกับใบหน้าผิวขาว ผมยาวกลางหลัง กำลังเดินเข้ามาหาเขา เธอเป็นใคร ขณะที่จ้องมองไปที่เธอ ฉันเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน พ่อแกให้มาอยู่ด้วยเป็นเพื่อน เธอพูดไปเดินเข้าไปหาเขา ก็ดี เขาคิด แต่ขณะนั้นเอง เขาก็ได้รู้สึกถึงความแปลกบางอย่าง ที่เป็นสาเหตุให้เขามาที่นี่ จึงได้มองไปที่หญิงสาวที่เข้ามามากยิ่งขึ้น นี่น้องสาว ช่วยเก็บไม้อันเล็กๆมาให้หน่อย จะเอามาเป็นฟืน เมื่อหญิงสาวได้ยินก็มีอาการสะดุดเล็กน้อย และเพิ่มความเร็วในการเดินเข้าหานาที จนเธอได้กระโจนเข้าหาเขา เมื่อเขาได้มองไปที่ใบหน้าของเธอ ในขณะที่กำลังกระโจนนั้น ใบหน้านั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นเสือ ซึ่งหมายความว่าเธอเป็นเสือสมิง ซึ่งก็เป็นไปตามที่นาทีคาดไว้ จึงได้เตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้ว ในจังหวะที่หล่อนได้กระโดดเข้าหานั้น นาทีได้พุ่งเข้าไป และหลบกรงเล็บของหล่อน ที่ในขณะนี้ ได้กลายเป็นกรงเล็บของเสือไปแล้ว และคว้าเข้าที่คอของหล่อน ที่ยังเป็นลักษณะของคนอยู่ เมื่อจับได้ก็พาดทุ่มเข้ากับพื้นอย่างแรง เสร็จแน่ละแกคราวนี้ เสือสมิงที่ยังอยู่ในร่างของคนอยู่ จะมีพลังไม่ถึงครึ่ง ตอนนี้เท่านั้นที่จะสามารถสะกดมันได้ นาทีได้ใช้มือข้างหนึ่งวาดเป็นอักขระบนหน้าท้องของหล่อน พร้อมกับไล่มนต์สะกดไว้ ทำหญิงสาวที่ตอนนี้ยังเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ กลับมาเป็นคนเต็มตัว ปล่อยกู ปล่อยกู หญิงสาวตะโกนลั่น พร้อมทั้งอาศัยจังหวะที่นาทีผ่อนแรง พุ่งเข้ากัดที่ไหล่เขา แต่ด้วยการที่ได้ถูกสะกดแล้ว บัดนี้ หล่อนมีแรงเพียงเท่าหญิงสาวธรรมดาเท่านั้น การกัดจึงไม่ได้ทำให้นาทีรู้สึกเจ็บเท่าไหร่นัก เมื่อเธอทำให้เราต้องเจ็บ และทำให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อน เราต้องจัดการในขั้นเด็ดขาด เขาคิด เขาจึงเอามือล้วงเข้าไปในผ้าถุงด้านหลัง ลูบคลำบริเวณบั้นท้ายของเธอ มันช่างใหญ่โตและนุ่มนวลเสียจริง และได้เลื่อนมือไปที่เนินสวัสดของเธอทางด้านหน้า มันช่างมีขนาดที่ใหญ่โตกว่าที่เขาคิดเสียอีก เขาจึงเอามือถูไปมา ทำให้หล่อนรู้สึกเสียวซ่านขึ้น จนทำให้เผลอผ่อนแรงที่กัดเขา และเขาก็ได้ใช้ลิ้นเลียไปที่ใบหูของหล่อน ยิ่งทำให้หล่อนรู้สึกเสียวซ่าน จนต้องครางออกมา เมื่อเขาเห็นอารมณ์ของเธอเริ่มคล้อยตาม จึงยิ่งจู่โจมเข้าไปอีก เขาใช้อีกมือ ลูบคลำไปที่หน้าอกข้างหนึ่ง แล้วใช้ลิ้นโลมเลียหน้าอกอีกข้าง มันช่างเป็นหน้าอกที่ใหญ่โตมโหฬารได้ลูก ทั้งตั้งสวย หัวนมสีชมพู เขาทั้งบีบ ทั้งจับ และดูดเลีย ให้สมกับความเหนื่อย แล้วได้เลื่อนมือลงมาถูเนินสวาทไปมา จนสามารถรับรู้ถึงน้ำที่ออกมา เขาจึงได้ใช้ลิ้นเลียเข้าไปที่เนินนั้น เธอลองเมื่อได้สัมผัสถึงลิ้นอันอ่อนนุ่มเข้าที่เนินสวาท เมื่อเขาเห็นว่าอารมณ์ของเธอขึ้นอย่างเต็มที่ เขาได้นำเจ้าโลกออกมา แล้วค่อยๆใส่อย่างช้าๆ เธอพูดไปครางไป เขาจึงเริ่มซอยช้าๆ แล้วค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วใช้มือบีบพร้อมกับดูดนมอย่างเมามัน เธอร้องอย่างไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เขาซอยพร้อมกับการดูดช่างทำให้เธอมีอารมณ์ยิ่งนัก ทำให้เขายิ่งเพิ่มความเร็วเข้าไปอีก เธอครางอย่างสุดเสียง เธอครางอย่างสุดเสียงพร้อมทั้งกอดเขาอย่างเหนื่อยอ่อน เขาจูบที่หน้าผากของเธอ เอาละ คราวนี้ถึงตาฉันบ้างละ เมื่อพูดเสร็จ นาทีก็ได้เริ่มซอยอย่างรวดเร็ว จนทำให้เธอต้องครางต่อไปอีก กว่าเขาจะเสร็จ เธอก็เสร็จไปแล้วอีกสี่รอบ จนแทบจะหมดแรง ตอนนี้เธอเหมือนลูกแมวที่เข้ามาคอเคลียเขา เหมือนเป็นเจ้าของ หมดฤทธิ์เดชของนางสมิงอย่างสิ้นเชิง ถ้าใครไปเจอเสือสมิงตัวจริง อย่าทำแบบนี้นะคะ ไม่งั้นคงโดนนางเสือสมิงฆ่าไปกินเป็นแน่